ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีฮะ
วันนี้ก็อยู่กับช่อง Benja Channel แล้วก็ช่องเลิฟอีกเช่นเคยค่ะ
กับช่องเลิฟ วันนี้เราอยู่กับช่อง Benja Channel วันนี้เรามาต่อกับ อี พีสอง
อี พี สองในด่าน obby นั่นเองอ่ะ แกะ ลงไปสิ
เอาตอนนี้เป็นสีขาวเปลี่ยนเป็นสีดำ
ทำไมมันเปลี่ยน
ให้เราไปก่อนเลยไหม
ไปก่อนสิ
โอเค อย่าเพิ่งตายนะ
เออฉันยังไม่ทันโดดไป ฉันจะตายได้ไงฉันยังไม่ทันโดดไปเลย
โอเคอุ้ยตรงนี้มันเหมือนกับเป็นสามเหลี่ยม
ถึงแล้วใช่ไหมเรากำลังไป
ถึงแล้ว ค่อยๆไป
สีเหลืองมันทุเรียนเนี่ย
ทุเรียน
เออสีเหลืองอะ
เรากินทุเรียน
ไปสิไป
เรากินทุเรียนอืม
เราดันเองไป
โอ้ย
อุ้ยอันนี้กลัวเออ
โอ้โห
ตกละสิ
หาหาเราหน่อย
เออกำลังไปเนี่ยแหละรอก่อนอย่าเพิ่งโดดไปไหนนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ฮะ
มาแล้วไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
กับแบบฝีมือด้วนไม่มือด้วน
รอด้วย
มาเร็วมาเร็ว อืม
ไปเลย
เอาก็ไปส
ฉันมองิไม่เห็นไปทางไหนอ่ะ
ทางนู้น
โอเค อะไรตก
เออ ฉันต่อยอีกแล้ว
มาเร็ว
ทำไมเรามีแต่พูดคำว่าต่อย
อะไรเกิดอะไรขึ้น เรายังไม่ทำอะไรเลย
เราต่อยแล้วอ่ะ
ไป
หาตาไม่เจอ อันนี้
เป็นอะไร โอ้โหอี
ต่อยแล้ว
พีสองนี่ทำไมเธอตกหลายครั้งยังเลยนี่ อี พี สองเนี่ย
เอาขอโทษที
อี พี แรกคือยังไม่ค่อยตกเยอะนะ
ไอ้สิ พอดีเราตาเลื่อน
รองเท้าลื่นเหรอ รอก่อนอย่าเพิ่งไป
โอเคมาเร็วๆ เดี๋ยวเราไปก่อนนะ
ไปแล้วไปเลย
เมื่อกี้เรามือร่วน เลยลั่น
กู
เย้
ผ่านแล้วเหรอ
ยังไม่หวาน
อ้าวแล้วเฮ่ทำไม
หมายถึงเย่ใกล้ถึงแล้วเออ
ใกล้ถึงอะไร
ก็ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงอะไรล่ะ
ก็ใกล้ถึงประตูนั้นไง
ประตูอะไร ประตูนรก ประตูสวงประตูนาเล็ก ห้ามโกงนะเปิดแล้วก็คือเปิดเลยนะ อย่าลืมปิดประตูให้คนอื่นด้วย
โอเคให้เธอเลือกก่อนเลยเราเราเข้าไปด้วยกัน
เอานี่เฮ้ยรอดอยู่
รอดรอด
ประตูนี้รอดปิดด้วย
โอ้โอเค บ๊ายบาย
เอาเป็นอันไหนดีเธอเลือกบ้าง เป็นไง โอเคงั้นเราไปอีกทางหนึ่ง รีบมานะเธอ
มาแล้ว
ปิดประตูให้ด้วย
ไหนอ่ะ
ประตูหรือเออปิดเองก็ได้ เอาไปอะไรดีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันหาก่อน
อืม ฉันว่าอันนี้อีปลอดภัยอันนี้ปลอดภัยมา
ไม่บอกเลยเกาหลีให้ตายแล้วบ้างนะ บอกให้หน่อยตรงนี้
อ่าไปเลย <laughs> เลือกแล้วก็คือเลยนะ เย้ โชคดีแล้ว ต่อไป
เราเราลองบ้างนะ
อืมเอาเลย เอาอะไร
โอ๊ยเดี๋ยว
เอาบ้านไหน เอ้ยตีทำไมอ่ะ เอาบ้านไหน ทำไมเราโชคดี
เปลี่ยนอะไรตายทุกทีล่ะ
มาเร็ว
อันนี้เธอเสี่ยงให้ดีกว่าวันนี้เธอโชคดีมาก
งั้นเอาเป็นบ้านนี้ ปลอดภัยเย้รอด
ทำไมเธอแบบเด็ดโอ้
เป็นไงล่ะมาอย่างโปร
ย
อี พี สองมาอย่างโปร
เออทำไมสี
เออดุลัน
เราตายเยอะทุกวันเลย อี พี สองนี้ พอดีเราลืม เราไม่ตั้งใจ
ไปไป
แต่ทำไมอ๋อนี่
เราไปก่อนก็ได้
อุ๊ยทำไมเธอเป็นแบบนี้โอ๊
โอ๊ย
ย
ด่านนี้จะเป็นด่านบล็อกหลากสี ตอนนี้ตัวเก่งมาก มาเร็วๆหน่อยสิทำไมช้าจังเลย
พวกเธอตกไง โอเคไป
ต้องให้เรารอ อี พี ที่แล้วเธอรอ อี พี เนี้ย เรารอเอือตายแป๊บ
ทางกันเหรอ โอ้
งั้นตัดภาพไปที่ตอนที่ถึงเลยก็แล้วกัน
ได้
ถึงแล้ว แล้วก็มีคนงอแงแถวนี้ด้วย
ใคร
เธอนั่นแหละ
อะไรเป็นแค่โอ้ยอย่างนี้เฉยๆก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ อยู่ในคลิปนี้
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ไปไหน
โอ้ ยฉันก็แค่
อย่าเพิ่งไปนะ
ยืดเส้นยืดสายมันก็ไม่ได้เลย
ไปสิ
เข้าใจไหม
โอ้ยฉันไปเลยได้ไหมเนี่ยนะ
ทำอะไรกันน่ะ
ไม่ได้
กำลังเล่นด่านออปปี้สายลุง
ใช่
ออฟฟี่
เออ ใช่
สายลุงนำ
อือหือ
ไหนอะสายลุง ขอดูหน่อย
ไม่ให้ดู โอ้ ก็ผ่านไปแล้วไม่ใส่ลุงก็ผ่านมาแล้วไม่เห็น
ไปสิ
อืม
อันฉันไปเองก็ได้ โอ้ยด่านนี้ไงด่านที่ฉันอยากได้
สายลุง
ทำไม
แค่อายุหก
ฮะเธออายุหกสิบ
เอ้ยทำไมมันง่ายเลยเดี๋ยวไม่ต้องกระโดดเลื่อนเลย
อะไร
ฉันลืมมันต้องกระโดด
<laughs> เดี๋ยวก็ไม่ต้องโดด
หมายถึงมันจะเป็นแบบ
อารา
เรียกว่าอะไร
เบเบเบ
ไปสิ หุ้ย หล่นใช่ไหม
ใช่
เห็นต่อหน้าเลย
เดี๋ยวเพิ่งไปนะ
ตกต่อหน้าเลย ไปเลยไปก่อน
เอาเราไปก่อน
เราไปก่อนก็ได้
อ่ะ อันอย่างวะ
มา อีกแล้วเอือตกเหมือนกัน
ครับ
งั้นวางไปเลยดีกว่า เอาล่ะ เปิดกันแล้ว
ไป
ไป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 ก่อนเลย
ให้เราไปก่อนโอเค
เออไปก่อนสิ ปรับมุมก่อน ปรับมุม
วิทำไมสีอ๋อสีมันเข้มขึ้นเลย ตอนนี้สีมันเข้มขึ้น
อุ้ยเกือบหล่นเมื่อกี้
รู้สึกว่า ว่า
ว่าอะไร
อย่างที่เราจะบอกนะ
ตก
ถ้าสมมติถ้า เราไปถึงช่องชัยแล้ว เรา
จะตดใช่ไหม
ฉันยังกินได้ จะต้องกิน
ตดใครใครตด เตอร์
ฉันจำกินแบบนี้ได้
จะไม่ได้ตดนะ
กินฉันไม่ได้แบบนี้
กลิ่นฉันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้
ว่าแต่กินทำไมมันคล้ายของเธอจังล่ะ
เรามาไหว้ฉันดู แน่แน่
เหม็นมากเลยอ่ะ
ฉันไม่ได้ตด
โอ้โหฉันไม่ได้โรคจิตขนาดนั้นหรอก ถามจริง
ก่อนที่มันจะมีกลิ่น
ออกมา
โอ้โห กลิ่นออกมาถึงข้างนอกเลย
มาเถอะตอนที่เธอออกไปปุ๊บกลิ่นมันมาละ
กลิ่นมันมาเลย
ถ้าสมมติถ้าเราไปถึงเส้นชัยแล้วใช่ไหมเราก็จะ
เหม็นมากเลยอ่ะ อ๋อเราก็จะเหม็นมากเลย ไม่ใช่
แล้วก็จะไปทัวร์ตรงเริ่มแรกของเรา
หล่น อย่าเพิ่งไปหล่น เพิ่งไปนะหล่น
เราสรุปกับการ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหม็น simulator
อันนี้คือขึ้นคอเลยอ่ะ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วถ้าถึงเส้นชัยเราก็จะพาไปทัวร์
เหม็น
ตรงที่เราไปจุดเริ่มแรกที่เราแบบเจอเจอกันในแมปอ่ะอืม เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์
เหม็นเลย
ทุกคนจะเจออยู่ที่มันจะเป็นเหมือนกับ
ใครเหม็นบ้าง
มีพวกสระว่ายน้ำ
ฉัน
ลาก่อน
ใครตดเนี่ย
ฉันไม่ได้ตด
เมื่อกี้เนี่ย
ข้างล่างมีอะไรเหรอเพื่อน
เมื่อกี้ตอนนี้ฉันยังไม่ออกไปฉันยังได้กลิ่นเลย
ฉันไม่ได้ตด
ฉันก็เหมือนกันฉันก็ไม่ได้
ข้างล่างมีอะไรเหรอเพื่อน
อ่านถึงเส้นชัยแล้ว
ไม่มีของรางวัล
ใช่ปะอยากที่เราบอกเราจะพาไปทัวร์ใช่ไหม
โอเคปรับโปรเลยปรับโปรเลย
เราจะพาไปทัวร์ตรงนู้นกันไป มีกี่แมปอ่ะ
มีแปด
มีแค่นี้แหละ หรือว่าจะไปเล่นด่านกระโดดธรรมดา
ถ้าสมมติ ใครคอมเมนต์วิดีโอนี้ว่า ศูนย์ศูนย์ห้า กับในคลิปเปรี้ยวคำว่า ศูนย์ศูนย์สี่ กับ ศูนย์ศูนย์ห้า เราจะมา เล่นแมปธรรมดาเออ
ทำไมไม่บอกว่า อยากเล่น อยากไม่ใช่บอกว่าอยากเล่นเธอบอกว่าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วมันจะจำได้หรอ
ก็ทำได้
อยากเล่นอะไร
ตอนแรกคือกล่อง
ก็พิมพ์ก็พิมพ์ ก็พิมพ์ว่าศูนย์ก็บอกว่าอยากเล่น
ก็ ศูนย์
เอาเขาจะเล่นเหรอ
ไหนว่าเธอ
เอาเราก็เป็นเจ้าของ YouTube เราก็ไม่ต้องพิมพ์สิ
ไม่ดูพวกเขาว่าพิมพ์ว่าอยากเล่น
เอาพวกเขาก็เล่นเองสิถ้าอยากเล่น
โอ้ย
หมายถึงอยากให้เล่น
จ้า หมายเล่นพวกเธอก็บอกพิมพ์ให้บอกเขาบอกว่าอยากให้เล่นสิ มาศูนย์ศูนย์ห้าด้วยว่าเธอไม่จำไม่จำไม่ได้เพราะ
ใช่แต่เราจะพูดแบบนี้
ถ้าอยากเล่นกดหมายเลขหนึ่งถ้าไม่อยากเล่นไอ้ถ้าไม่อยากให้เราเล่นกดหมายเลขสอง
เธอก็ศูนย์ เล็กสอง เออ
โอเคไหมถ้าอยากให้เราเล่นกดหมายเลขหนึ่งถ้าไม่อยากให้เราเล่นกดหมายเลขสอง
คอมเมนต์ด้วยนะทุกคน
ใช่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอ
มันถ้าอยากเห็นเราเล่น
มาเร็ว
นี่เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ตรงนี้เลย
เธออยู่ไหนอะ
ตรงนี้ก็จะเหมือนกับเป็น
รถ
ห้องกินข้าวเหมือนกับรถเป็นรถเหรอ
รถบ้าน
อ๋อแล้วก็จะกระโดดเป็นโต๊ะกินข้าวเหมือนกัน นี่โต๊ะกินข้าวคืออะไร อ๋อก็จะผมมาตรงนี้มันเป็นแบบสายรุ้งเลย
ใช่เป็นแบบสายรุ้งรถสายรุ้ง
ใช่ ก็จะเป็นเหมือนกับเหมือนกับสระว่ายน้ำอ่ะใช่ไหม
ไหนอะสระน้ำ
ใช่ไหม
ไหนอะสระน้ำ
ใช่ไหมที่สระว่ายน้ำไหมตรงนี้
ไหนสระน้ำตรงไหน อืมสามารถเล่นได้ตรงนี้
ใช่เล่นได้แบบ เที่ยวห้องเลยตรงนี้ก็จะเป็น
ว่ายน้ำ ว่ายน้ำใครเห็นเราว่ายน้ำบ้าง
ทำไมเรามาอยู่คนเดียวตรงนี้อ่ะ อาสีชมพูออกเอาเสียงเข้า ดี มันก็จะเหมือนกันแบบมีกล่องมาดูว่ากล่องนี้มีอะไรบ้าง โอ้โห ของเพียบเลย
เอาล่ะทุกคนเราเห็นหน้าตัวเองแล้วยูฮู
ไหนอ่ะ
โอ้โอ้โหบังคับยากนิดหน่อยนี่ไงเห็นหน้าแล้ว อู้ถอยหลังทำไมวะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไร
เช็คจังไรก่อนมันมีตัวคนมั้ย
ไม่รู้จำไม่ได้
อะไร
จำไม่ได้ทำได้แต่แบบ
โอ้ยพาก็ปีนึงมาเขาจะรู้ทำก็กินได้
ทำได้แต่แบบเนี้ย เนี่ยทำได้แต่แบบเนี้ย
ก็ไปถามที่วานเห็น
ทำทำให้มัน มีด้านหลังก่อนให้เราสภาพด้านหลังไปทำยังไงล่ะ
โอ้ยง่ายๆ
มาเลยทำให้ กดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ทีนี้ก็เธอเลื่อนขึ้นเธอก็จะเจอแบบนี้
อ๋อแล้วก็กดตรงนี้
กดตรงนี้แล้วก็อันนี้
ตรงกลางใช่ไหม
อืมตรงกลางเธอก็จะเห็นด้านหลัง
เย้
ของเราน่ะเห็นด้านหน้า
นี่เดี๋ยวเราจะมาจุ่มกันจุ่มสีเขียวเพราะเราชอบ
จุ่มคืออะไรจุ่ม
ก็จุ่มไง
จุ่มคืออะไร
คนมันบังคับยากมากเลย
กระจุ่มบอกจุ่มหาจุ่มหนึ่งนะ
จุ่มตัวของตัวเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเหมือนเราเจอนี่ด้วยแหละ
ขอปรับมุมก่อน
เดี๋ยวเราตัวนี้ก่อนมันเอายังไงเหรอตัวเนี้ยเอานี่
ด้านหลังเราสวยงามเธออยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้ในในแคลนเหลือสี่คนนะลูก
เธออยู่ไหน
ไม่ใช่กระเป๋าสามมันเรียกว่ากระเป๋าสามคุณฉันเป็นยา
เธออยู่ไหนอ่ะ
ที่อยู่
พี่เธอเราจุ่มน้ำจะเอาเนี่ยว่ายน้ำก่อนนะ เห็นตัวเองว่ายน้ำด้วยโอ้โหว่ายขึ้นบน มีสีให้จุ่มด้วยเธอได้
ว่าแต่ฉันจะเอากางเกงยังไง
ดูเลือดดิ
ไม่รู้
เอาแค่เอาแค่นี้พอ จะมีโอเคกางเกงเราเป็นสีน้ำตาล
เอาสีชมพูก็ได้ไม่มีสีแดง ขอจุ่มตัวเอ้ยนี่ไงจุ่มได้แล้วเธอมาดูสิ
เอาเดี๋ยวนะ นี่
เธอมาดูเราสิเราจุ่มได้แล้วนะ
เหรอ
อืมไม่เชื่อมาดูเลย
ไหนอ่ะ
นี่ไงเราจุ่มแล้ว
โอเค
โอ๊ยก็คือบังคับยาก นี่เราจุ่มในสีชมพู
เธอดูนี่สิ
อะไร เธอมองฉันทำไมอย่างนั้นนะ
เนี่ยเนี่ยจับตัวจับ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 
จบได้ยังเนี่ยจบคลิปได้ยัง
โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด
กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย